อนปิกนิกค่ะ ที่นอนปิกนิกใครนะเรามาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจับ4รางวัลจากผอ.รัฐมณีเข็มเวียงก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะประกาศ4รางวัลนี้ก่อนนะคะ รางวัลที่1ที่นอนปิกนิกนะคะโต๊ะที่76ค่ะอยู่ไหนคะ76กลับบ้านหรือยังกลับบ้านหรือยังคะ ยกมือหน่อยค่ะ ยกมือหน่อยค่ะอยู่ไหนคะโต๊ะที่76ค่ะ เลขที่1ค่ะ อันนี้เป็นคุณครูซื้อโต๊ะให้ลูกนะคะอันนี้ไม่ใช่คุณครูกักไว้เองนะคะเชิญรับรางวัลเลยค่ะ
รางวัลที่1ของเราเป็นที่นอนปิกนิกค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ เชิญรับกับผอ.รัตมณีเข็มเวียงเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ
ร่วมถ่ายภาพสวยๆด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้ไม่ได้กักไว้นะคะเป็นการจับฉลากจริงๆนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นรางวัล ที่2ที่นอนปิกนิกเหมือนกันค่ะโต๊ะที่39ค่ะอยู่ไหนคะ39 39อยู่ไหนเอ่ย โต๊ะที่39เลขที่5ค่ะเชิญค่ะมีไหมคะ
ยกมือแล้วค่ะมีแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะ
เชิญค่ะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
ได้รับที่นอนปิกนิกไปปูนอนที่บ้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เอาหางบัตรมายืนยันกับพิธีกรด้วยนะคะ
ค่ะต่อไปรางวัลที่3เป็นรางวัล topper ค่ะคุณครูแทน
พิธีกรยังไม่เห็นรางวัลที่2มาหรือยังคะ มาแล้วนะคะเชิญค่ะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ต่อไป รางวัลที่3เป็นรางวัล topper นะคะอันนี้พิธีกรก็อยากได้เหมือนกันนะคะ คือโต๊ะที่44ค่ะ อยู่ไหนคะ44โต๊ะที่44เลขที่8ค่ะอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนคะ อ๋อเชิญค่ะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสุดยอดเลยต่อไป รางวัลที่4นะคะเป็นกาต้มไฟฟ้า กาต้มไฟฟ้านะคะโอ้ โต๊ะนี้อยู่ใกล้ๆพิธีกรนะคะน่าจะเป็นแถวแรกค่ะคุณครูบี
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
เลขเดียวค่ะเลขเดียว
เลขหลักเดียวด้วยนะคะ
คือโต๊ะที่5ค่ะ อยู่ไหนเอ่
โต๊ะที่ 5 อยู่ไหนคะ
ย โต๊ะที่5อยู่ไหนคะ
ยกมือค่ะ
อ๋อเชิญค่ะโต๊ะที่5เลขที่7ค่ะเชิญค่ะได้รับ กาต้มไฟฟ้านะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ยังไม่หมดนะคะต่อไปจะเป็นการจับรางวัลของดร.ศิริลักษณ์นะคะท่านจับมาให้พิธีกรเรียบร้อยแล้วนะคะรางวัลอยู่ในมือของพิธีกรนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลที่5หม้อซุกี้ค่ะมีใครชอบกินซุกี้ไหมคะ อยากเอากลับบ้านบ้างคะโต๊ะไหนคะ อ๋อโต๊ะนั้นเหรอคะโอเคนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ รางวัลที่5ได้แก่โต๊ะที่35ค่ะอยู่ไหนคะ35อ้าวนะคะยกมือแล้วนะคะโต๊ะที่35เลขที่9ค่ะเชิญค่ะโอ้แสดงความยินดีด้วยนะคะได้หม้อสุกี้ไปต้มกินเลยนะคะยินดีด้วยค่ะ
มาแล้วค่ะค่อยๆเดินนะคะท่านผู้ปกครอง
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ
ต่อไปค่ะคุณครูแทน
ค่ะคนไหนที่ได้รับรางวัลในวันนี้คือ เป็นบุคคลที่โชคดีจริงๆค่ะคุณครูบีม
ใช่แล้วค่ะต่อไปลำดับที่6ค่ะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะคุณครูแทน
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นลำดับที่6เลขเดียวอีกแล้วค่ะเลขเดียวอีกแล้วค่ะน่าจะเป็นใกล้ๆพิธีกรอีกแล้วนะคะ รางวัลที่6นะคะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้แก่โต๊ะที่4ค่ะ เลขที่2ค่ะเชิญค่ะ มาไหมคะหรือกลับบ้านแล้วค่ะ มาไหมคะ กลับบ้านแล้วเหรอคะอู้น่าเสียดายจังเลยนะคะ
มีไหมคะมีหางบัตรไหมเอ่ย
มีไหมคะโต๊ะที่4เลขที่2
ถ้ามีหางบัตรขึ้นมารับรางวัลได้เลยค่ะ
โอ้น่าเสียดายจังเลยนะคะค่ะรบกวนดร.ศิริลักษณ์จับให้ใหม่อีกหนึ่งใบค่ะ
ถ้าไม่อยู่หรือไม่มีหางบัตรถือว่าสละสิทธิ์นะคะต้องจับเพิ่มอีก1 ใบค่ะ
โอ้น่าเสียดายจังเลยขอบคุณค่ะ รางวัลหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะน่าเสียดายจังเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ค่ะ
โต๊ะที่ได้รางวัลได้แก่โต๊ะที่69ค่ะ69อยู่ไหนเอ่ย
69 ยกมือแล้วค่ะ
เลขที่10ค่ะเชิญค่ะโต๊ะที่69เลขที่10ค่ะ มีไหมคะหรือกลับบ้านแล้ว
มาแล้วค่ะลุกแล้
อ๋อ
ว
มาแล้วมาแล้วนะคะโอเคค่ะ
ต่อไปเป็นรางวัลใหญ่ของเราค่ะ
ต่อไป เป็นรางวัลทองคำนะคะ2รางวัลนะคะอยู่ในมือพิธีกรแล้วนะคะ รางวัลทองคำนะคะรางวัลที่7ได้แก่ โต๊ะที่61ค่ะอยู่ไหนคะ61อยู่ไหนคะ
ยกแล้วค่ะชูแล้ว
โต๊ะที่61เลขที่1ค่ะอยู่ไหนคะโอ้มาแล้วค่ะวิ่งมาแล้วค่ะ
วิ่งแล้วค่ะ
สุดยอดเลยโชคดีมากๆเลยนะคะ รางวัลสุดท้ายในรอบการจับรางวัลรอบที่2นะคะ
ค่ะ
โต๊ะที่ได้ทองคำรางวัลสุดท้ายคือรางวัลที่8ได้แก่โต๊ะที่135ค่ะอยู่ไหนคะ
135
135อยู่ไหนเอ่ย
อ่ะ
โอ้มาแล้วค่ะวิ่งมาแล้วค่ะวิ่งมาแล้วค่ะอย่าล้มนะคะ
เลขที่เท่าไหร่คะ เลขที่เท่าไหร่คะ
เลขที่2ค่ะ เชิญค่ะ ผู้โชคดีของเราในรอบที่2ก็ครบแล้วนะคะขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะ
ค่ะ
ท่านเป็นผู้โชคดีจริงๆแต่ค่ะคุณครูบีม
ค่ะ ยัง
คนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรายังมีให้ลุ้นอีกถึง2รอบด้วยกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะรอบที่3กับรอบที่4ทองคำ รางวัลใหญ่เลยทีเดียวนะคะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะอย่าเพิ่งกลับบ้าน ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ของเราด้วยนะคะ ค่ะขอกราบเรียนเชิญผอ.รัตมณีเข็มเวียงผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านสวนนะคะ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะในงานค่ำคืนนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณพิธีกรนะคะ ค่ะเรียนผู้รับใบอนุญาตนะคะท่านผู้อำนวยการสุภมนสาลี ท่านผู้อำนวยการธนวินสาลีคณะครูและท่านผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน อาจต้องขออภัยนะคะวางลงคอเสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะดิฉัน รัตมณีเข็มเวียงผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านสวน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสุภมนสาลิน นะคะได้ เชิญมาร่วมกิจกรรมสุภมนสัมพันธ์ ในทุกปีทุกครั้งที่ท่านสุภมนอยู่ที่โรงเรียนนะคะก็จะได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมได้มาเห็นการพัฒนาของโรงเรียนชื่นชมทุกปีที่ได้มานะคะเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกของลูกๆนักเรียนจาก 4-5 ปีที่แล้วนี่แตกต่างกันมากนะคะการแสดงของลูกๆเรานี่เหมือนกระโดดเลยก้าวกระโดดนะคะจากการแสดงที่เราเคยมาดูทุกปี ก็จะมีคำแนะนำต่างๆระหว่างโรงเรียนเราสองโรงเรียนนะคะว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ของลูกๆนักเรียนตลอดทั้งคณะครูนะคะที่จัดการแสดงให้กับลูกๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกหรือว่าเรื่องวิชาการสุภมนไม่เคยแพ้ใครนะคะอยู่แถวนี้ถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีนะคะที่มีโรงเรียนดีๆอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็โรงเรียนสุภมนก็เป็นผู้โชคดีเช่นกันที่ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองอย่างสุดยอดเลยค่ะไม่เคยเห็นโรงเรียนที่ไหนที่จัด งานแบบนี้แล้วมีผู้ปกครองเข้าร่วมเป็นร้อยกว่าโต๊ะแบบนี้นะขอเสียงปรบมือให้ท่านทุกๆคนด้วยค่ะขอบพระคุณแทนโรงเรียนสุภมนนะคะวันนี้ แสดงให้เห็นถึงว่าความสำเร็จของโรงเรียน สิ่งสำคัญที่สุดที่โรงเรียนต้องการก็คือความร่วมมือของผู้ปกครองเพราะว่าโรงเรียนไม่สามารถจะพัฒนาโรงเรียนได้ถ้าหากขาดความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่านโรงเรียนอนุบาลบ้านสวนก็เช่นเดียวกันนะคะต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองในการพัฒนาลูกหลานของท่านวันนี้ท่านได้เห็นอย่างประจักษ์แล้วว่าลูกหลานของท่านที่ขึ้นมาแสดงบนเวทีนั้นมาด้วยความมั่นใจ มาด้วยความมั่นใจแสดงออกอย่างมีความสุขจริงๆค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ที่ให้ โรงเรียนอนุบาลบ้านสวนได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาการที่ดีๆแล้วก็จะนำไปปรับปรุงที่โรงเรียนด้วยขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะต่อไปขอเชิญดร.ศิริรักษ์สามารถกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้อำนวยการ สุภมนสาลิงนะคะผู้ได้รับใบ ประกอบอนุญาตนะคะแล้วก็ท่านผอ.ธนวินสาลิงนะคะ ดิฉันดร.ศิริลักษณ์สามารถนะคะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนลานขณะนี้เป็นข้าราชการบำนาญและเป็นผู้จัดการคลินิกหมอเพชรชุมแพนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้อำนวยการได้เชิญดิฉันมาร่วมเป็นเกียรติในงานสุภมนสัมพันธ์ครั้งที่ 21 นะคะ นีออนปาร์ตี้วันนี้นะคะโรงเรียนจัดได้ยิ่งใหญ่มากดิฉันได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการให้มา เป็นเกียรติในงานทุกปีนะคะก็เห็นถึงความ ก้าวหน้าในการจัดงานของโรงเรียนนะคะเริ่มจาก ทุกปีดิฉันก็ว่าจัดได้ยิ่งใหญ่แล้วแต่ปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจ นำบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนอนุบาลสุภมนนะคะและขอชื่นชมผู้บริหารคณะครูในโรงเรียนอนุบาลสุภมนที่ดูแล ลูกหลานของผู้ปกครองของเราเป็นอย่างดีนะคะรางวัลต่างๆที่ได้รับไปก็ถือว่าเป็นที่ประจักษ์ว่าโรงเรียนอนุบาลสุภมนนั้นมีความเจริญก้าวหน้าและมีความ ยิ่งใหญ่ในเรื่องวิชาการและ งาน ต่างๆที่ท่านได้พัฒนาเด็กๆลูกหลานของเรานะคะวันนี้ก็ขอชื่นชมยินดีนะคะกับงานในครั้งนี้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณดร.ศิริลักษณ์สามารถเป็นอย่างสูงนะคะขอเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะ ยายเกดนะคะมาพบน้องมิกที่ข้างเวทีในเวลานี้ด้วยนะคะพอดีน้องหาคุณยายไม่เจอนะคะอีกครั้ง